FC ขอหัวใจให้นาริตะหน่อยค่ะ
หัวใจมาแล้วหนีป้าไม่รู้เรื่องเหรอ
หรอ
หัวใจตอกดาวเลย
ขอหัวใจ
ขอดาวด้วยราคา FD
FC ขอดาวด้วยนะคะ FC ฮัลโหลเอฟ เอฟส่งมาหรอบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว3,400 มันวะ
I love you and me
โอเคเดี๋ยวป้า สแกนจ่ายให้น้องเกียวก่อนนะ
I love you
ใครอยู่ไหลถือเครื่องอยู่ เดี๋ยวนะคะโอนเงินจ่ายค่า วัคซีนน้องเกียวก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ FC บอก FC ที่ให้กำลังใจหนูด้วยนะคะ
ป้าจ๋า
จ้าลูก
พี่โต้พิมพ์มาแล้ว
เดี๋ยวพี่โต้พิมพ์มาแล้วเดี๋ยวป้าจ่ายค่าอันนี้ให้น้องก่อน จ่ายค่าวัคซีนให้น้องเกียวก่อน
พี่โต้ดังไม่พิมพ์มาเลยค่ะ FC ขอให้เราแล้ว ป้าดูมันมีเรา
มีนาแล้วเหรอลูก โอเคค่ะ เดี๋ยวนะส่งไปให้ป้าอ้วนก่อนแป๊บนึง
ป้าดาวใหม่
ค่ะลูก โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะป้าอ้วน น้องเกียวไปฉีดวัคซีน2ขาเลยวันนี้นะ <laughs> หมอน้องเกียวสู้ๆ
น้องกูเดียวร้องไห้ไม่ได้ดู
น้องเกียวร้องไห้ไหมนะ
อีลูกร้องไห้ไม่ได้ฉีดา
<laughs> พี่จ๋าร้องไห้ไหมนะ
ฉีดาแล้วเนี่ย
หรอร้องไห้ไหมล่ะลูก
ไม่ร้อง
ไม่ร้องเลยนี่ตาเก่งมากค่ะ
ทำไมแก้มหนูมันแดงเนี่ย ทำไมแก้มหนูมันแดงอ่ะ
หนูเป็นไข้ลูกหนูเลยแก้มแดงเดี๋ยวหนูก็หายค่ะลูกสู้ๆนะคะ
ทำไมปัดแก้มอ่ะ
<laughs> นี่แต่ปัดแก้มทำไมหน้าแดงล่ะลูก
หนูไม่ได้ปัดแก้ม นี่
FC บอกว่าสู้ๆนะ นาริตะชู้ๆนาริตะ
ป้าหัวใจเยอะเลย
อุ้ยขอหัวใจรัวๆด้วยนะคะ FC
หัวใจมาแล้วเนี่ย
ขอหัวใจรัวๆหน่อยค่ะ
หนูเจ็บตา หนูเจ็บตา
ไหน วันนี้ป้าเอากระดาษหนูถือไว้ถือไว้ ถือไว้
ป้าเบลทำอะไรหนู
เอากระดาษเปียกเช็ด ได้ไหมล่ะ
พี่ต้องมาดูแล้ว
พี่โต้อยู่ไหนคะพี่โต้
พี่ต้องมาดูน้องอยู่นะคะ
น้องคิดถึงพี่นะน้องน่ะ
เดี๋ยวเดียว ป้าว่ามาดูหนูก่อนนะคะ
เมื่อกี้ป้า
บอกว่าเป็นเอพี
อ้วนเป็น FC นาริตะเหรอ ป้าอ้วนเป็น FC นาริตะแน่เลยนะ
อุ้ย อุ้ยสีแดงออกแล้ว
อุ้ย ค่ะลูกเก่งมากค่ะ โอ้เก่งจังเลย
อุ้ยบอกว่าผมออก
เมื่อกี้ป้าอ้วนกับป้าเอิงกับมาพี่น้องมาเยี่ยมนาริตะ วันนี้ป้าอ้วนกับป้าเอิงกับ ยายเพนนะคะพาน้องโตเกียวมาฉีดวัคซีนที่คลินิกคุณหมอนะคะ ฉีดไปเลยขาสองข้างค่ะ <laughs> น้องเกียวร้องไห้งอแงเลยนะลูก สองข้างเลยนะน้องเกียวนะ สงสารน้องไหมล่ะ
น้องฉีดหน้าด้วยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะน้องฉีดขา ฉีดขาสองข้างเลยลูก
ฉีด น้องฉีดตรงนี้เหรอ
ค่ะน้องฉีดขาค่ะลูกฉีดขาตรงนี้ตรงนี้
ฉีด น้อง ไหนบอกบ้านหนูไม่ได้ไปฉีดยาไง
ก็นิตาไม่ได้ไปฉีดไงนิ ตาไม่ได้ฉีดยาค่ะ
ไม่ใช่ เมื่อกี้อ่ะอี ลุงพาไม่ตกไปฉีดยาใช่ไหม
เหรอไม่ได้ฉีดยา คุณหมอเจาะเลือดหนูเฉยๆเจาะเลือดไปตรวจไข้ไงลูกเมื่อเช้าเนี่ย
เอา
คุณหมอเจาะเลือดไปตรวจค่ะ เจาะเลือดลิตะดีนะที่ไม่ลงปอดนะลิตะนะ แต่ว่าออกซิเจนต่ำนะคะ ของหนู
ป้าจ๋า
จ้าลูก
ขวดน้ำป้าหมดแล้ว
ค่ะ
ป้าไปซื้อใหม่
อ้าวหนูจะอยู่กับใครล่ะ
รออีลุงมา
<laughs> รออีลุงมาก่อนค่อยป้าค่อยจะไปซื้อเนาะ
ตอนมืดให้แม่มานอนห้องปกับให้หนูมานอนห้องปกับ แม่ด้วย
ค่ะตอนเช้าเช้าแม่ก็มาถึงลูกแม่มีงานตอนเย็นแล้วเราเสร็จแม่ก็จะรีบมาหาลิตาเลย
แม่วิ่งมาวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็ล้มเมวออกมา
แม่นั่งรถมา <laughs>
เจ๊ต้องรอค่าฉีดยาไม่ได
ถาม้สิเจ๊ต้องร้องไห้ฉีดยาไหมนะถามสิ เจ๊ต้อง
เจ๊ต้องมาดูหนูเจ๊ต้องไปเอพีหนู
เหรอ เจ๊ต้องเป็น FC นาริตะเหรอเจ๊ต้อง
เจ๊ต้อง บอกเจ๊ต้องมาดูหนู
เจ๊ต้องมาดูนาริตะนั่นนะเจ๊ต้องนะ
เจ๊ต้องฉีดยาตูด
ร้องไห้งอแงเลยเหรอ
หมอให้ออกไปดู
เหรอ
เจ๊ต้องขับรถไม่เป็น
<laughs> ใครขับรถให้เจ๊ต้องนั่งล่ะ แม่จ๋าเหรอ
ใช่ไม่ตอบไม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ป้าดูนี่ป้าดู
อะไร ไหน
ป้า
<laughs> เย็นดีไหมล่ะลูก
คนมาดูหนูแล้วค่ะ
นี่ยังไง
ป้าดาวมาแล้ว
ขอบคุณดาวนะคะขอบคุณดาวค่ะขอบคุณดาว10 ดวงด้วยนะคะ
ป้าหนูอยากได้หัวใจ
ลุงเคียนไปส่ง ลูกหินให้ลูกค้าค่ะเดี๋ยวอีลุงก็มา อีลุงไปแป๊บเดียวค่ะขาลูก
ป้าปากแดง
ป้าปากแดงป้าทาลิปไง
เดี๋ยวบ้า เดี๋ยว ปากป้าทำหน้ามาหาหนูก่อน
ค่ะ
ปากป้ามันเตะเดี๋ยวหนูเช็ด
<laughs> ป้าลืมทาลิป
ป้าแม่อาคุณหมอดู
<laughs>
ตัวของเล่นโยนใส่เลยนะ
ไม่อายคุณหมอเหรอป้า
น้อง เอาไปทิ้ง
เอาให้ป้าไปทิ้งเหรอลูก บอก FC สิหนูกำลังจะ
ป้าปากก็ไปทาลิปไง
หนูเดี๋ยวป้าก็จะทา
ป้าเปิดแอร์ป้า
เอาเปิดแล้วลูกเปิดแล้วแอร์นะเย็นมากเลย
ป้าเป็นคนจ่ายตังค์ใช่ไหมป้า
ค่ะป้านี่แหละค่ะจ่ายตังค่ะ
ผมไม่เลี้ยงป้าถ้าป้าแก่แล้วอ่ะ
เอาแล้วใครจะเลี้ยงป้าล่ะ
ป้านั่นแหละเป็นคนจ่ายตังค์อ่ะ
ป้านี่จะจ่ายตังค่ะ แล้วใครจะเลี้ยงป้าล่ะเวลาป้าแก่ไปนะ
หนูจะเลี้ยงแม่หนูไม่เลี้ยงป้าเลยป้า ปากแตก แม่ทาลิปสวย
<laughs> โอ้ย
หนูไม่รักป้าผมป้าไม่เป็นสีเลย
พี่น้องเบิ่งพวกป่าว่าทาลิปกับสิบ่เลี้ยงป่าได้ยังไง โอ้ย
ป้าไม่ปาดแก้มเหมือนแม่อะ
พี่น้องเบิ่งเพิ่นว่าป่าบ่ทาลิปบ่ทาแป้งเพิ่นสิบ่เลี้ยงป่าว่าซั่นสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้อยู่กับคุณป้ากับคุณหลานนะคะ เราอยู่โรงพยาบาลกันค่ะ เดี๋ยวอีลุงก็มา
ป้า
จ้าลูก
ป้าก็นอนดี
หืม
ป้านอน มานอนกับหนู
ค่ะลูก
ป้านอนกับหนูป้าถ้าป้าเปิดมาป้าไม่ได้เห็นแม่เลยนะ
ค่ะ ค่ะ ป้าเป็นคนจ่ายตังค์ฮ่าฮ่า FC วะ <laughs> บอก
แม่ไม่รู้เขามาหาหนูเนี่ย
แม่ยุ้ยก็โทรมาแล้วไง แม่ยุ้ยโทรมาอวดลูกน้อย2 คน2 ตัว ชื่ออะไรชื่ออาชิกับอะไรนะแม่ยุ้ยว่าเมื่อกี้เนี่ย หมาตัวน้อยๆนะชื่ออะไรนะ สีขาวกับสีดำ
แม่ไม่รู้อ่ะ
นั่นเหรอพี่แต่อยากได้เหรอลูก
ว่าทำไมโทรป้าไม่บอกป้าไม่บอกว่ามันชื่ออะไร
ค่ะ
ป้าไม่บอกไม่รู้อ่ะ
ค่ะโตเกียวอยู่กับป้าอ้วนค่ะป้าอ้วนป้าเอิงแล้วก็ยายเพนแล้วก็ยายปีค่ะตอนนี้น้องโตเกียวก็อยู่มุกดาหารนะคะน้องมาฉีดวัคซีน2 เข็มเลยวันนี้2 ขาเลย สงสัยจะกลับแล้วมั้งเพราะว่าเมื่อกี้นี้ป้าโอนตังไปจ่ายค่าฉีดวัคซีนอยู่ น่าจะฉีดเสร็จแล้วแล้วก็จะกลับบ้านแล้วค่ะน้องเกียวนะ อันเมื่อกี้นี้บอกอ้วนกับมาไปหานาริตาอยู่แต่ว่าโตเกียวบ่ได้ขึ้นมานำ โตเกียวอยู่ในรถกับยายเพนขึ้นมาแต่ปะเอิงกับปะอ้วนจ้า
ใครขับรถให้อ่ะ
ยายเพนขับรถอีลุงมาไง ยายเพนขับรถมา
ป้าเอิงขับรถไม่เป็นเหรอ
ป้าเอิญก็ขับเป็นค่ะแต่ป้าเอิญไม่กล้าขับรถป้าป้าเอิญกลัว ก็เลยให้ยายเพนขับมาให้ค่ะลูก
ป้าเอิงกลัว ป้าเอิงกลัว ป้าเอิงกลัวไปหาคุณหมอ
ค่ะป้าเอิญกลัวไปหาคุณหมอกลัวคุณหมอฉีดตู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 ด
ไหนเต้าเนี่ย
เหมือนเจ๊ต้องฉีดตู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 ดเลยนะเจ๊ต้องนะสวัสดี 3,600 ท่านด้วยนะคะ
แม่ ไม่กินหนูยังไม่หายปวดขาเลยเนี่ย
เดี๋ยวก็หายลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จ๋ามาหนูก็หายเลย
หนู แม่จะ มาหาหนูตรงนี้ดิ
ค่ะเดี๋ยวตอนเช้าเช้าหนูตื่นขึ้นก็เห็นแม่เลยแม่เสร็จงานตอนเย็นแม่รีบมาเลยนะลูกนะ หนูเศร้า
บ้านอะไรนวล
อะไรหรอเมื่อเช้าใครโทรมาหาหนูนะเมื่อเช้าเนี่ย เมื่อเช้าใครโทรมานะ เมื่อเช้าใครโทรมา เมื่อเช้าใครโทรมาหาหนู
ที่ต้อง
ไม่ใช่เมื่อเช้านี่ที่ตอนหนูร้องไห้นะใครโทรมานะเมื่อเช้าเช้าเช้าเหรอ ใครโทรมา พ่อจ๋าเหรอ พ่อจ๋าโทรมาหานาริตาแล้วนะคะ
เฮ้ยดาวหนึ่งดวง
ขอบคุณดาวด้วยนะคะ
ดาวภาษาจะมีแต่หัวใจแดง
<laughs> ขอหัวใจรัวๆด้วยค่ะบอก FC
โอ้ยพี่ต้องไม่มาดูนี้
พี่โตไม่มาดูแลน้องเลยพี่โตนะ
แม่จ๋าแกะอันนี้ให้หนูหน่อย
ไหนลูก โอ้เดี๋ยวให้อีลุงซื้อตัดมีดกรรไกรตัดเล็บมาตัดออกลูก จ้าแม่นุ่นไหลสดอยู่จ้า
เอาอาลีตะเมนมูตายใบละใบผู้ชายตาใบบูตาย
จ้า จ้า กินอยู่จ้า
ป้าผู้ชาย
จ้ากินอยู่จ้า
ไม่ใช่ผู้ชายอย่ารักผู้ชายอย่ารักผู้ชายอ่ะ
จ้า จ้าขอบคุณจ้า
ไง
จ้าจ้า
คู่เธอ
จ้าจ้า
ป้าหัวใจเยอะเลย
ขอหัวใจรัวๆให้นาริตาด้วยนะคะ
หัวใจเยอะเลยป้า
อุ้ยขอบคุณค่ะกวาด
ป้าดูป้าป้าดูป้าดู
อุ้ยป้าเห็นแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณหัวใจรัวๆด้วยนะคะ อย่าลืม
FC บอกว่าตู้ตู้ราคานาฬิกา
FC ว่าสู้ๆนะ FC ว่าสู้ๆนะ
เฮ้ยหัวใจเสียผู้
เหรอลิและลิตาสู้ๆไหมล่ะ สู้ๆไหมยกมือขึ้น อะไรลูก คุณหมอเหรอ
หมอมาดูหนูแล้ว
คุณหมอมาดูหนูแล้ว หายไวๆนะคะ FC บอกขอบคุณค่ะอุ้ย
ป้าอ้วนกับป้าเอิบป้าเอิบมาเลี้ยงป้า มาเลี้ยง นาดิตะ
ตอนนี้ป้าอ้วนกับป้าเอิงเลี้ยงน้องเกียวอยู่บ้านรอค่ะลูกเพราะว่า
ป้าเอิบกับ ป้าเอิบกับ ป้าอ้วนป้าอ้วนอ่ะป้าอ้วนเยี่ยมหนู
ป้าอ้วนมาเยี่ยมหนู กับใครเมื่อกี้นี่มากับใครคะ ป้าอ้วนมากับใครคะ
มากับป้าเอิบ
มากับป้าเอิงค่ะ
น้องนอนหลับนะคะ
น้องนอนหลับอยู่ในรถค่ะน้องมาอะไรนะ น้องมาฉีดอะไรนะ
ฉีดวัคซีนแถวนี้ค่ะ
<laughs> น้องมาฉีดวัคซีนแถวนี้ค่ะ ป้าเจ้ากระสูเพื่อกันนะคะขอบคุณค่ะ
ตอนแม่คลอดแม่มันนอนตรงนี้พ่อ
นั่นไงแม่บอกว่าแม่ทำงานเสร็จจะรีบ กลับนะคะลูก
ไหนไม่เห็นมีแม่เลย
นี่ไง นี่ไงแม่นี่ไงแม่ดูนี่เห็นไหม
ไหน
นี่ไงนี่ไงแม่เดี๋ยวป้าหาลูกก่อนไหนล่ะแม่จ๋าแม่จ๋า
ไหน
ไหนล่ะ นี่ไงแม่พิมพ์อยู่นี่ แม่เม้นอยู่นี่
ไหนไม่เห็นมี
แม่จ๋าอยู่ไหนล่ะแม่จ๋า
ไหนแม่
แม่จ๋าพิมพ์มาใหม่ซิที่ตาไม่เห็นแม่จ๋าเลย
พ่อจ๋ามาพี่มาหนูหน่อยนะคะ
ค่ะพิมพ์มาหานาริตาหน่อยนะคะพ่อจ๋ากับแม่จ๋า
บ้านนวล บ้านนวลให้ FC ดู
เอ้าป้านอนทำไมล่ะป้าไม่ง่วงลิตาก็นอนสิ ลิตานอนเลย
ป้าตื่นมาป้าไม่เห็นแม่นะ
โอ้ลิตาก็ต้องรีบนอนนะคะลูกถ้าไม่นอนไม่
ป้าก็นอนตี
ค่ะ นี่ไง
อุ้ย
หัวใจหลายสีเลยลูก
อุ้ย ขอบคุณค่ะ FC
ยกมือขึ้นนะลูกยกมือขึ้นหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเมื่อไหร่อันนี้คุณหมอจะแกะให้หนูเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าคุณหมอมาแกะให้ค่ะหนูต้องเข้าน้ำเกลือให้หมดกระปุกหนึ่งก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณหมอก็จะเอามา
มาดูน้ำเกลือสิมัน จะหมดแล้ว
พรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวคุณหมอก็เอามาออกให้นาริตะนะคะนาริตะช่วยๆแล้ว
หนูก็หายแล้วค่ะ
ก็กลับบ้านไปหาน้องเกียวได้เย้
เย้ จะจุบน้องได้ไหม
จุ๊บน้องยังไม่ได้ค่ะตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวให้นาริตะหายก่อนค่อยจุ๊บน้องนะคะโอเคไหมคะ <laughs> โอเคไหมคะ สวัสดี 5,000 ท่านด้วยนะคะ FC ขอหัวใจรัวๆด้วยนะคะ
หัวใจมันเลี้ยวเนี่ยมาก FC บอกว่าชื่อตูนะคะได้ตา
ริตาสู้ไหมล่ะ
ป้าคนนอนสิป้าตื่นมาป้าไม่เห็นแม่นะป้าก็นอน
ค่ะ
มานอนกับหนูเนี่ย
โอเคค่ะว้า
ป้านอนนอนกับหนู
ว
หนูหนาวเนี่ย
ให้ป้านอนด้วยเหรอ อยากให้ป้านอนน้ำ อยากให้ป้านอนน้ำพี่น้อง
ป้าจ๋า
จ๋าลูก
หายแม่มือแล้ว
โอเคค่ะอู้ทำไมเก่งจังเลยคะ
ป้าหัวใจหลายสีเลย
ขอหัวใจหลายสีให้นาริตาด้วยนะคะ
มาแล้วหัวใจหลายสีอ่ะ
สวัสดี 5,600 ท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยอยากกินแหนมเนืองจังเลย มีใครใจดีซื้อแหนมเนืองมาให้ป้ากินไหมนะ
มันอร่อยไหมล่ะ
มันอร่อยฉี่แหนมเนืองนะป้าชอบ
ถ้าป้าไปเที่ยวป้าก็ตูดแตก
<laughs> ป้าอยากกินแหนมเนืองมากเลยนะลิตะ เดี๋ยวค่ะแป๊บนึง
จริงนะป้า
ขาลวก
เอาดีชุดป้าเหรอ
อันนี้ชุดป้าไงป้าอ้วนเอามาให้ ชุดนอน
ป้าอ้วนสั่งให้ป้าเหรอ
ป้าที่ไหนสั่งเองค่ะ ไม่ตาฝ่าจอยลงวันนี้ป้าขึ้นไปที่ลุ่มหลวม ให้ป้านอนด้วยไหม
ใช่เลย
โอ้ให้นอนด้วยหน่อยค่ะ
ป้าป้าของป้าป้าจ๋าไหมป้าจ๋าไหมอ่ะป้าจ๋าป้าจ๋านะ
ฮะ โอเคค่ะลูกโอ้ให้ป้านอนนำวาสัน
นะ เดี๋ยวนะคะ
ป้าจะมาตกเตียงมานั่งนี่เนาะ
ป้าป้าป้า
อะไรคะลูก
เอาอันนี้ขึ้นสิ
ฮะ
เอาบอกขึ้นสิ
แม่ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวป้าเอาหมอนอยู่ก่อนไม่เป็นไรค่ะถ้าเอาเบาะขึ้นป้านอนไม่ได้ค่ะ ป้าเอาตรงนี้ก็ได้ นี่
มา
มุนกับลิตา
หมอนพ่อมีแล้วเนี่ย
โอเคโอเคป่ะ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  ตอนนี้แม่นอยู่พี่น้องอัน คนไข่หลายหลายคนไข่บัดใหญ่หลายอีดี
ป้าตกไปเลย
โอ้ยนอนด้วยหน่อยค่ะโอ้ย
ป้าหัวใจหลายสีเลย
โอ้ ยขอหัวใจหลายสีหน่อยค่ะ
หัวใจหลายสีมาแล้ว
FC บอกว่าขอให้นาริตาหายไวๆนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ FC
ไปบอก FC ว่าสั่งชุดที่ดู
นะ
สั่งชุดเอลป้าให้หน่อยนะคะหนูไม่เบียร์เลย
สั่งชุดเอลซ่าให้หน่อยนะคะหนูไว้ชุดเอลซ่าเจ้าน่ะเต็มตู้อยู่ลูกเลย หนูจะได้ชุดอะไรลาบูบูไหม
ไม่ ชุดลาลูบูหนูก็มีแล้วป้าสั่งป้าซื้อให้หนูแล้วไง
แล้วหนูจะได้ชุดอะไรล่ะลูก
FC บอกว่าหนูร้องไห้หรอคะไม่ร้องค่ะ
นาริตาไม่ร้องไห้ค่ะนาริตาเก่งมากค่ะ
หัวใจหลายสีเลย
ขอบคุณค่ะ
ป้ามันไม่เห็นหน้าป้า
โอ้ไม่เห็นหน้าป้า
FC มันน่ะไม่เห็นหน้าหนูเลย ป้าไม่ได้ถ่ายรูป
สั่งแองก็สั่งแก๊บมุกปะเจ้าสั่งบ่เป็นพี่น้องปึกลีเด้สั่งบ่เป็น สั่งแก๊บบ่เป็น บ่ได้มีแอปอันแก๊บ
ป้าอย่าเพิ่งร้อนรับ
ป้าหลับแล้ว
ป้า อย่ากลัวป้าก็ฉีดยาตูนหรอก
โอเคค่ะ คิดถึงน้องเกียวจังเลยคนหล่อของป้าน่ะ
หนูจะอยู่กับใครล่ะป้าออกโรงพยาบาลกับหนูล่ะ
อ๋อหนูก็ป้าก็อยู่กับหนูไงลูก ป้าใจรอกับความนาริตะนะคะ
ไม่ใช่ แม่จะมารอกับหนูดู
โอเคค่ะ
ป้าจะไปเที่ยวหนูอยู่
ถ้า พรุ่งนี้แม่มาป้าจะกลับไปหาน้องเกียวนะหนูอยู่กับแม่จ๋านะคะโอเคไหม
เอาไปล่ะ
เอ้าก็นาริตะก็อยู่กับแม่ชีป้าจะไปเอาน้องเกียวไงลูก โอเคไหมคะ
เอารถเกียวมาหานาริตะเหรอ
ว่ามันไม่ได้ค่ะเดี๋ยวน้องเกียวติดไข้กับหนูหนูหายก่อนหนูค่อยจะได้จุ๊บน้องเกียวค่ะ สวัสดี
ป้าเอารถจะไปล่ะ
สวัสดี 6,700 ท่านด้วยนะคะ หายไวๆนะคะลูก FC บอก
อุ้ย หัวใจรักทีเลย
ขอหัวใจสีอะไรบ้างคะ
ตีจะปูล็อกก็ไว้มาแล้ว
มาแล้วเหรอคะลูก
แท้ ป้าหัวใจหลายทีหลายทีที่ดีค่ะดีนะคะ
ขอหัวใจหลายๆสีด้วยนะคะลิตาชอบ
วิ่งมาแล้ว
ว้าวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วิผู้หญิงสั่งให้ดูเลย
ค่ะ
ผู้หญิงคือที่สวยบ้าเอาไว้ให้ดูเลยค่ะ เอาหมอนหัวใจให้หน่อยนะคะ
อยากได้หมอนหัวใจด้วยนะคะ FC
หมอนหัวใจนุ่มๆนะ
ค่ะ จะกินอะไรไหมคะ FC ถามว่าได้แต่จะกินอะไรคะ FC จะเอามาให้ค่ะ อยากกินอะไรคะ
ตากินบัว
อยากกินปูอัดว้ายในตู้เย็นก็มีปลาซื้อมาแล้วปูอัด อยากกินอะไรคะ
อยากกินอะไรดีนะ
อยากกินอะไรนะ
ปลาเตมอนไหม
ปลาแซลมอนค่ะหนูอยากกินซูชิปลาแซลมอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
หนูไม่กินข้าวมันนะ
โอ้หนูจะกินแต่ปลามันเหรอคะลูก
ใช่
โอเค
ปลารับเค็มนะ
โอเคค่ะใส่ซอสด้วยเนาะ โอเค
เมื่อไหร่ก็ตาต่างมาหาหนูเนี่ย
โอ้เดี๋ยวให้อีลุงซื้อมาให้ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
FC นี่แต่อยากกินซูชิปลาแซลมอนค่ะ
อุ้ยหนาวมาแล้ว
ขอบคุณดาวกับหัวใจด้วยนะคะ
ดาวสิ
หายเร็วๆคนเก่ง
อุ้ยหัวใจแต่เยอะเลยอุ้ยหัวใจลายตีเลย
หัวใจหลายสีเลยค่ะ
อุ้ย หัวใจอีกแล้วหัวใจอีกแล้ว
ว้ายมีหัวใจมียิ้มด้วยเห็นไหมนะมีสติกเกอร์ยิ้มด้วยนะ มีสติกเกอร์ดอกไม้ก็มีลิตะมีหมดผีเสื้อก็มีว้ายลิตะชอบไหมล่ะ ชอบไหม
เอซี่ซื้อกิ๊กเกอร์ ซื้อกิ๊กเกอร์ให้หน่อยนะคะ
ค่ะลูก
ป้า
FC ถามว่ากินหมูปิ้งไหมคะ
กินไม่กินคอ
เอ้าหมูปิ้งหนูไม่กินเหรอ
ไม่กินมันไม่อร่อย มันมีเนื้อมันอะ
มันมีเนื้อมัน